ชวนพี่ไก่เล่นเหรอลูก อยากเล่นกับพี่ไก่ค่ะแม่แม่เอา อยากเล่นกับพี่ไก่ เอา อุ้ยพี่ไก่ไม่เล่นด้วย พี่ไก่ไม่เล่นด้วยร้องโวยวายเลยค่ะโอ้ยอะจะขึ้นไปตามพี่ไก่ข้างบน อ้าว ดู โอ้ยโอ้ย โกรธให้พี่ไก่ละ โอ้ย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  วันนี้ฝนตกนะคะแม่แม่ขาก็จะเปียกๆลื่นๆหน่อย เข้าทางน้องจูเนียร์เลยค่ะ เข้าทางน้องเลยลื่นสไลด์ชอบมาก ดูค่ะ อยากเล่นกับพี่ไก่พี่ไก่ก็ไม่เล่นด้วยก็จะหงุดหงิดหน่อย พี่ไก่วิ่งขึ้นไปด้านบนหมดเลยไม่กล้าเล่นด้วย อันนี้ที่เดินไปทางนู้นคือได้ยินเสียงคุยกันอยู่ด้านนู้นนะคะแม่ สงสัย ชาวบ้านอยู่ข้างหน้านู้นข้างบนนู้น ได้ยินเสียงก็นิ่งฟังอยู่ นั่น นั่นไม่ใช่เสียงพ่อจ๋าเหรอลูก ร้องหาพ่อจ๋าเร็ว ร้องหาพ่อจ๋าเร็วพ่อจ๋าใช่เสียงพ่อจ๋าไหม อุ้ยไม่ใช่เสียงพ่อจ๋า ดู นิ่งฟังค่ะนิ่งฟังคนเขาคุยกันอยู่ด้านบนนู้น โอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วจะปีนขึ้นไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย ปีนขึ้นไปไหน จะไปตามหาพ่อจ๋าเหรอลูก พ่อจ๋ายังไม่มาเลย พ่อจ๋ายังไม่มาเลยดูค่ะร้องหาพ่อจ๋า นี่อารมณ์เสีย พ่อจ๋ามาช้า อารมณ์เสียหงุดหงิดค่ะ เล่นกับพี่ไก่ พี่ไก่ก็ไม่เล่นด้วย ร้องหาพ่อ ได้ยินเสียงคนเขาคุยกันฝั่งโน้นก็นิ่งฟัง เสียงพ่อหรือเปล่านะ ดูค่ะ พ่อจ๋าชอบเดิน ชอบพามาเดินฝั่งนี้ก็จะมา ดูดู ดู ก็จะหงุดหงิดหงุดหงิดนิดนึงค่ะ ไม่เจอพ่อ พ่อจ๋ายังไม่กลับจากตัดหญ้าเลยลูก ยังไม่กลับเลย หงุดหงิดแล้วค่ะ พี่บ๊อบก็ทำการบ้านอยู่ ไม่มีใครเล่นด้วย เดินมาฝั่งนี้ พ่อจ๋าชอบเดินมาฝั่งนี้ แม่ๆชอบพามาเดินเล่น ตอนเช้าตอนเย็นก็จะชอบพาเดินมาฝั่งนี้ อ้าว เสียงอะไร ดู ดูหงุดหงิดอีก ดู ดู เสียงอะไรฮะ ไม่กลัวเลย จำได้ค่ะ มาตามหาพ่อฝั่งนี้ ไม่เจออีกอะ อ้าว อ้าว ไม่เจอพ่อจ๋าอีก อ้าว หงุดหงิดเลย เดินมาแล้วไม่เจอพ่ออะ ฟาดงวงฟาดงา ดู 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 หงุดหงิด ฟาดงวงฟาดงา ทำไมลูก หนูเหงาเหรอ ฮะ เหงา โอ้ย ดูค่ะ โกรธให้ต้นไม้ใบหญ้า เตะซ้ายเตะขวาเลย ดู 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 นี่ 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 อารมณ์บจอย น้องจูอารมณ์บจอย ดู ดู เล่นไปบ่นไปคนเดียว อ่ะ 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 ยังไงทีนี้ ยังไง จำ เอา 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 โอ้ย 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 ดู ดู ดูความซน ดูความซนของลูกสาว โอ้ย โอ้ย ทำไมต้องอารมณ์บจอยขนาดนั้นลูก พี่ไก่ไม่เล่นด้วยเหรอ มาตามหาพ่อจ๋าก็ไม่เจอ หงุดหงิดค่ะ เด็กอ้วนหงุดหงิด อ่ะ อ่ะ ลื่นเด้อ อ่ะ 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 เล่นไปบ่นไป อ่ะ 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 อ่ ขึ้นยังไงทีนี้เอา ไปข้างหน้าพุ่นละ อ่ะพี่บ๊อบมาแล้วตาเอเร็ว สวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำ
มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว
ครับ
พี่บ๊อบบอกว่า น้องจูอย่าจับพี่เด้อ ดูค่ะ ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่ FC ด้วยนะคะที่ส่งมาให้น้องบ๊อบ ชุดสวยขอบคุณแม่ๆก่อนเร็วขอบคุณคุณแม่ก่อน ขอบคุณชุดสวยๆด้วยครับที่เมตตาส่งมาให้น้องบ๊อบ สวยมากเลยครับ พี่บ๊อบห่วงชุดสวยเลยกลัวน้องจับเปื้อนชุดพี่เด้อดูค่ะเอา อ่ะจะปีนขึ้นไปหาพี่บ๊อบให้ได้เอา ขึ้นไม่ได้แล้วก็หงุดหงิดติดพุงอะ โอ้ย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  สงสารแท้นอ อะไร ฮะ ดูดูดู ดู ดู เปื่อนเด้อจุ้ย ดูดู ดู ดู โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูดู ดูดูปีนขึ้นไปหาพี่บ๊อบไม่ได้ เสียงอะไร
มา
โอ้ยโอ้ย ไปข้างหน้าเลยจุยเอา
แม่อะไรก่อน
มาเร็วมาเร็ว ทำไงทีนี้
เมื่อกี้ไม่ได้สติ๊กดี เมื่อกี้เป็นเดียวใช้ห้อง เข้า มันจับ ออกเลย
<laughs> พี่บ๊อบบอกว่าห้ามจับไปมองยาผุนป้าเฮา มาเร็วมาเร็วน้องจูเร็ว
เมื่อกี้พี่ตั้ง
เอิญน้องไว้ จุ้ย พุ่นไปทางพุ่นมันสิมืนเตือนเสือได้ล่ะมืนเด้ บ๊อบ เอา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 น้องก็วิ่งตามทีนี้เอา เอาดู ดู เอา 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 เรื่องปีนไว้ใจน้องจูค่ะแม่ๆดูอ่ะ ไปกับพี่บ๊อบ ไปกับพี่บ๊อบ เล่นกับพี่บ๊อบ
ห้ามจับ อย่าจับ ห้ามจับห้ามจับ ห้ามจับเรือไหม
พี่บ๊อบบอกว่าห้ามจับเสื้อใหม่เด้
เดี๋ยว
อ
ไปตลาด
พี่บ๊อบบอกว่าน้องจูอย่าจับเสื้อใหม่พี่เด้อ พี่น้องจูจับขี้ตมมาดูสิ มอมแมมดูอะไรติดเต็มหน้านี่ฮะ
โอเค
ดูค่ะ อุ้ย
ห้ามจับเด้
ไม่ให้จับหนูก็ไม่เล่นด้วยแล้ว
ก็ได้ก็ได้
ดูค่ะ ถ้าพี่บ๊อบไม่ให้หนูจับหนูไม่เล่นกับพี่บ๊อบแล้ว ดูค่ะไปละ ดู ดู โอ้ย ดู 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 พี่บ๊อบไม่ให้หนูจับหนูก็ไม่เล่นกับพี่บ๊อบแล้วนะ ดูค่ะ สองพี่น้องจอมสน อยากจับพี่บ๊อบ พี่บ๊อบก็กลัวเสื้อเปื้อน โอ้ย ดูค่ะ ชมความน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ